สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการตีกะลออบจ.เคาะข่าวนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมานำเสนอนะคะภารกิจหน้าที่ของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะว่าท่านได้ลงพื้นที่ไปพบปะพี่น้องประชาชนนะคะอยู่ที่อำเภอไหนกันบ้างค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกในวันนี้เลยค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็ได้จัดประชุมคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดอุบลราชธานีครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 ค่ะวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมานะคะนายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีในฐานะประธานกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดอุบลราชธานีค่ะก็ได้เป็นประธานประชุมคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดอุบลราชธานีครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 นะคะอยู่ที่ห้องประชุมศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์โอท็อปเซ็นเตอร์องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะซึ่งก็มีคณะกรรมการนะคะกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ โดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบอนุมัติเพิ่มวงเงินนะคะงบประมาณสนับสนุนการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลันและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงนะคะจากเดิมค่ะรายละไม่เกิน 35,000 บาทนะคะเพิ่มขึ้นนะคะเป็นรายละไม่เกิน 50,000 บาทค่ะทั้งนี้ก็เพื่อให้คนพิการนะคะผู้สูงอายุผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลันและก็ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงค่ะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ค่ะมาต่อกันที่นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็ได้จัดโครงการอบจ.สัญจรไปที่อำเภอสว่างวีระวงศ์ค่ะวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะคะ 2567 นายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่อำเภอสว่างวีระวงศ์ค่ะนำโครงการอบจ.สัญจรออกให้บริการตรวจคัดกรองสุขภาพเคลื่อนที่บริการซ่อมกายอุปกรณ์ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสและคนชรา รวมทั้งนะคะได้ประชาสัมพันธ์ภารกิจหน้าที่และผลงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะในรอบปีที่ผ่านมานะคะพร้อมได้พบปะหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นก่อนที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นนะคะมาเป็นนะคะข้อมูลในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พี่น้องประชาชนตามอำนาจหน้าที่ต่อไปค่ะ จากนั้นนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพร้อมด้วยนะคะหัวหน้าส่วนราชการและก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็ได้ลงพื้นที่ไปพบปะผู้สูงอายุแล้วก็เปิดถนนนะคะเชื่อมระหว่างตำบลในพื้นที่ของอำเภอสว่างวีระวงศ์ด้วยค่ะ วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 นายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะพร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีได้ลงพื้นที่พบปะพูดคุยรับฟังความคิดเห็นและก็ร่วมทำกิจกรรมนะคะกับชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลสว่างอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะโดยมีนายพลกฤษเรืองสุขใส ในอำเภอสว่างวีระวงศ์ให้การต้อนรับและก็ร่วมลงพื้นที่ติดตามภารกิจในครั้งนี้ด้วยนะคะจากนั้นค่ะก็ได้เดินทางนะคะไปเปิดโครงการก่อสร้างถนนลาดยางผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีตค่ะสายบ้านหนองนกเขียนหมู่ 10 ตำบลแก่งโดมค่ะถึงบ้านหนองแวงหมู่ 9 ตำบลสว่างอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีระยะทางประมาณ 1,900 เมตรค่ะงบประมาณในการก่อสร้างครั้งนี้จำนวน 8,128,000 บาทนะคะซึ่งเป็นถนนที่ผ่านกระบวนการประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นที่เกินศักยภาพของอปท.เป็นถนนนะคะที่มีลักษณะเชื่อมต่อ2ตำบลหรือว่าพี่น้องประชาชนได้รับผลประโยชน์มากกว่า1แห่งจากนี้นะคะประชาชนก็จะได้ใช้ในการสัญจรไปมาแล้วก็ขนส่งพืชผลทางการเกษตรได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะถือได้ว่าเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในพื้นที่ที่เป็นปัจจัยพื้นฐานที่ก่อให้เกิดความสะดวกสบายกับชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนทางด้านเศรษฐกิจการคมนาคมตอบสนองความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นต่อไปค่ะมาต่อกันที่นะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะก็ได้ลงพื้นที่ออกตรวจคัดกรองสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนนะคะในพื้นที่ของตำบลก่อเออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 นายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะพร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการค่ะก็ได้นำเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีออกตรวจคัดกรองสุขภาพให้กับประชาชนตามโครงการสร้างเสริมสุขภาพเพื่อประชาชนค่ะอยู่ที่รพสต.บ้านดงยางตำบลเกาะเออำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีสำหรับโครงการดังกล่าวค่ะได้จัดขึ้นนะคะภายใต้ โครงการสร้างเสริมสุขภาพเพื่อประชาชน โดยมีการตรวจคัดกรองสุขภาพให้กับประชาชนฟรีนะคะไม่ว่าจะเป็นการตรวจหาน้ำตาลในเลือด ตรวจความเข้มของเลือด ตรวจวัดความดัน ตรวจสุขภาพทั่วไป และการสาธิตการกู้ชีพแบบฉุกเฉิน CPR นะคะ นอกจากนี้ยังได้เดินทางไปให้กำลังใจและมอบเวชภัณฑ์และไข่ไก่ ให้กับผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่จำนวน 3 ราย ทั้งนี้นะคะเพื่อให้ประชาชนค่ะได้รับบริการในเรื่องของการดูแลสุขภาพอย่างทั่วถึง ลดค่าใช้จ่ายในการรักษา และก็เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ได้รับความสะดวกสบาย มีสุขภาพชีวิตที่ดี และก็มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นต่อไปด้วยค่ะ นอกจากในเรื่องสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะคะ ที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ได้มีความห่วงใยแล้วนะคะ ท่านยังได้จัดโครงการค่ะ ที่ถือได้ว่ามีประโยชน์ต่อผู้สูงอายุในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ นั่นก็คือได้จัดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพเครือข่ายของผู้สูงอายุค่ะ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 นายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็ได้เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพเครือข่ายผู้สูงอายุค่ะ อยู่ที่โรงแรมบ้านสวนคุณตากรอบแอนด์รีสอร์ทอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ จากนั้นนะคะก็ คณะผู้สูงอายุค่ะ ก็ได้ไปศึกษาดูงานที่จังหวัดนครราชสีมาด้วย ด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ จัดโครงการฝึกอบรม พัฒนาศักยภาพเครือข่ายผู้สูงอายุ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุค่ะในระหว่างวันที่ 21-23 กุมภาพันธ์ 2567 โดยมีการอบรมให้ความรู้ค่ะในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุตามแนวทาง สุขเพียงพอ ชะลอชรา ชีวายืนยาว อยู่อย่างไรให้เป็นสุข และเรื่องสิทธิของผู้สูงอายุ แนวทางเศรษฐกิจพอเพียง กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ นอกจากนี้นะคะยังแนะนำคณะผู้สูงอายุค่ะไปศึกษาดูงานนะคะอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ผู้สูงอายุจังหวัดนครราชสีมาทั้งนี้ค่ะเพื่อเป็นการสร้างความรักความสามัคคีความเอื้ออาทรต่อกัน การส่งเสริมเพิ่มเติมความรู้เกี่ยวกับเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นการสร้างโอกาสให้กับแกนนำเครือข่ายผู้สูงอายุในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีต่อไปอีกด้วยค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือภารกิจหน้าที่ของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ อย่าลืมค่ะเข้าไปกดไลค์นะคะ กดถูกใจกดหัวใจค่ะ ผ่านทางเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ www.ubon.go.th ค่ะ ตลอดจนนะคะ YouTube ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีมีความสุขทุกๆท่านค่ะ